สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดรองโฆษกตำรวจชี้แจงแล้ว รองโฆษกตำรวจออกมาเคลื่อนไหวแล้ว ชี้แจงสามกรณีเหตุหมอปลาถูกฟ้องจากกรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีและทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ หลังจากที่ทั้งสองได้บุกเข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดที่วัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับเปิดโปงขบวนการหากินกับผู้บำบัด โยงพาดพิงไปยังตำรวจสภ.สุวรรณภูมิว่ามีส่วนได้ส่วนเสีย กับศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงจึงเป็นเหตุให้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด จ่อแจ้งความดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทกับทั้งคู่ ต่อมาหมอปลาและทนายไพศาลได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าถึงกับท้อ ทำดีแต่กลับโดนแบบนี้พร้อมบอกว่าถึงขั้นอาจเลิกช่วยคนไปเลย ล่าสุดนะครับ พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับอธิบายถึงสามกรณีในเรื่องนี้ระบุว่าขอเรียนในเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสามกรณีคือ กรณีแรกเป็นกรณีที่หมอปลาแจ้งข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องอาจได้รับผลประโยชน์จากการ ส่งผู้ติดยาเสพติดไปเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในเรื่องนี้ ทั้งพวจ.ร้อยเอ็ดและพวจ.กาฬสินธุ์มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วหากพบว่ามีข้าราชการตำรวจหรือบุคคลใดกระทำความผิดจะมีการดำเนินการทั้งทางคดีอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาดต่อไป กรณีที่สองเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสภ.สุวรรณภูมิเข้าแจ้งความหมอปลา ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนื่องจากมีการนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านสังคมออนไลน์เป็นเหตุให้ตำรวจและอาสาสมัครดังกล่าวได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัว มิใช่เรื่องที่หน่วยงานแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด โดยคดีอยู่ระหว่างการสอบสวน กรณีที่สาม เป็นกรณีที่หมอปลาพร้อมทนายความและผู้เข้ารับการบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรีจำนวนหนึ่ง เข้าแจ้งความร้องทุกข์ กับพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปราม ให้ดำเนินคดีกับศูนย์ดังกล่าว ในความผิดฐานค้ามนุษย์ และความผิดที่เกี่ยวข้อง ซึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อแสวงหาพยานหลักฐาน เพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวน ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ซึ่งในทั้งสามกรณี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันจะดำเนินการตามหลักนิติธรรม และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมา และตรวจสอบได้ ส่วนกรณีที่ประชาชนมีข้อมูลที่อาจจะสงสัยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือมีความประสงค์ให้มีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องต่างๆนั้น สามารถทำได้โดยสามารถแจ้งข้อมูล หรือร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจได้หลายช่องทาง อยู่แล้ว แต่ขอให้ระมัดระวังการแสดงความคิดเห็นที่ทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งบุคคลที่ได้รับความเสียหายอาจใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการดำเนินคดี กับบุคคลที่ทำให้ตนได้รับความเสียหายได้ ความคืบหน้าล่าสุด แฉ ดาบตำรวจ เรียกเก็บเงิน ญาติผู้บำบัดแฉ นายดาบตำรวจ เรียกเก็บเงิน เหยื่อค่ายบำบัดโหด หกหมื่นห้าพัน บาท ญาติผู้บำบัด แฉลากไส้นายดาบตำรวจ กรณีนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา พร้อมกับทนายความได้เข้าช่วยเหลือ ผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตผู้บำบัดจากวัดท่าพุราชบำรุง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปราม เพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับการเรียกรับผลประโยชน์ กักขังทรมาน ซึ่งอาจเป็นพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา นายไพศาล เรืองฤทธิ์ ทนายความ พร้อมกับครอบครัวผู้เสียหาย จำนวนหนึ่ง เดินทางเข้าพบกับร้อยตำรวจเอก จักรพัฒน์ กลิ่นอ่อน รองสารวัตร สอบสวน กกห้า บกป เพื่อนำหลักฐาน เป็นเอกสาร สลิปการโอนเงินค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์สงเคราะห์บำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพรุ ราชบำรุง มามอบเพิ่มเติมให้กับพนักงานสอบสวน ทนายไพศาลกล่าวว่า ได้นำพยานซึ่งเป็นแม่ของผู้ที่เคยเข้ารับการบำบัดในศูนย์ดังกล่าวมาให้ปากคำพร้อมนำเอกสารสลิปการโอนเงินของครอบครัวผู้เสียหายที่โอนให้กับทางศูนย์ดังกล่าว และเจ้าหน้าที่บางนาย มามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการโอนเงินจริงไม่ใช่การกล่าวหาหรือกลั่นแกล้ง การออกมาในวันนี้เพื่อต้องการปกป้องหมอปลาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาทั้งที่พวกเราทำเพื่อประชาชนและช่วยสังคม โดยญาติของผู้บำบัดเปิดเผยว่าตนเองเคยส่งลูกชายเข้าบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และเคยโอนเงินให้กับนายดาบตำรวจซึ่งมีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินที่ระบุชื่อบัญชีผู้รับชัดเจนรวมทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน บาท โดยอ้างว่าเป็นเงินค่าแรกเข้าและค่าดำเนินการต่างๆ ตนเองโอนไปสองครั้งและยืนยันว่าการที่ออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้ก็เพราะต้องการปกป้องหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่ถูกตำรวจแจ้งความกลับ หลังออกมาแฉค่ายบำบัดโหดแห่งนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ หุหุ แม่สาเตรียมเงินสองแสนไว้วางศาลได้เลยค่ะ คลิปนี้ขึ้นสู่ศาลเมื่อไหร่ การเรียกเงินค่าสินไหมชดเชยของแม่สา จะเป็นการเรียกเพื่อกลั่นแกล้ง เกินจริง เรียกไม่สุดจริตใจทันที เพราะไอหัวหน้าทีมของแม่สานั่นแหละ มันลั่นโป้ง ปากพร่อย อาฆาตจำเลยเอาไว้ ทั้งมีความบาดหมางกับจำเลยมาก่อน ในคดีหมิ่นประมาท และหลายๆคลิปที่ด่าทอจำเลยที่สอง และยังมีคำมาดร้ายทำนองให้ไม่มีฝาบ้านแบบนี้เข้าล็อก แม่สาต้องขอบคุณพี่เถยนะคะ ที่ปากพร่อย จนแม่สาต้องขยันขายผ้า หาเงินมาวางศาล ฮ่า ลบไม่ทันแล้วนะเถย กรูดูดคลิปแล้ว แคปปกคลิปแล้วด้วย ฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าความแค้นส่วนตัวล้วนๆ ถัดมานะครับบอกว่า จัดไปป้า เขาเก่งเกินคนปกติ เหมือนคนสติแตก ถัดมานะครับบอกว่าเก่งจริงพ่อคุณ จะทำการยึดทรัพย์เขาให้หมด ถัดมานะครับบอกว่า เถย คงไม่เคยมีฝาบ้านแบบเขา ถัดมานะครับบอกว่า จัดไปเลยค่ะป้า อยากรู้ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าศาลให้วางแล้วไม่วางก็ชวดนะคะหรือวางแล้วยกฟ้องก็ชวดเหมือนกันเอาละสิไอ้คนยุให้เรียกหนักๆมาช่วยหาเงินมาวางใหม่นะถัดมานะครับบอกว่าจัดเต็มค่ะปากปากปากเถยเถยเถยถัดมานะครับบอกว่า เถยนี่เก่งจริงๆอย่างนี้น่ะสาคงคิดหนักแล้วถัดมานะครับบอกว่า เขาคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าตาลิบันเหรอถัดมานะครับบอกว่า อีฉันหวังดีกับแม่สานะคะแม่สาพ่ออนามัยใช้สิทธิ์เรียกค่าสินไหมได้แต่ต้องมองดูด้วยว่าเหมาะสมไหม อย่าฟังแต่คำยุพวกเขา รู้อยู่ว่า มันมีวรรคที่ว่าศาลสามารถใช้ดุลยพินิจสั่งให้จ่ายค่าวางศาลได้ หากเห็นว่าเรียกเพื่อกลั่นแกล้ง ไม่สุจริต พวกที่ยุแม่สาเขาไม่ได้บอกตรงนี้หรอก คิดดูดีๆเรียกคนละล้าน อาจจะไม่ได้วางอะไรเลยเพราะตัวเลขเหมาะสมแล้ว แต่นี่น่ะเรียกคนละห้าล้านสองแสน แล้วหัวหน้าทีมทนายลั่นโป้งแบบนี้มีโอกาสสูงจะโดนเรียกเก็บค่าวางศาลเต็มอัตรานะคะ